โอ้พี่น้อง คุณนะคะ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง เห็ดเพิงดอกแรกของปีค่ะเห็ดเพิงหวานจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับคุณทง
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเมื่อนี้พาปั่นจักรยานขึ้นเขามาพี่น้องเอ้ยทุลักทุเลนะคะตอนนี้ขึ้นมาฮอดเทิงเขาแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้อากาศดีนะคะแต่ก็ ฮ้อน ฮ้อนประมาณหนึ่งนะคะเพราะว่าพากันปั่นจักรยานขึ้นเขามานะคะพี่น้องทุลักทุเลนะคะแต่กะมาถึงนะคะ รถสิให้เบิ่งวิว ที่อยู่เทิงเขาตอนนี้นะคะพี่น้องจ้า นี่ หมู่บ้านโลดนะคะจะอยู่ ใต้ลงไปพูนนะคะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่เทิงเขาเนาะโลดก็สิให้เบิ่งภาพ นี่ค่ะ รอบข้างนะคะก็จะเป็นจังซี่นะคะพี่น้องเมื่อนี้ที่พาขึ้นมาเทิงเขานะคะเห็นอากาศดีโลกก็เลยพา อันลูกชายนะคะพามักสีมาปั่นจักรยานค่ะพี่น้องจ้าปั่นจักรยานมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวโลกะเห็นมีป่านะคะเดี๋ยวจะลองแวเบิ่งในป่าเบิ่งนะคะว่า มื้อนี้สิพ้อเห็ดบ่นะคะ นี่ค่ะมาจักรยานสองแม่ลูกนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เรามาปั่นจักรยานกันวันนี้นะคะบ่ฮู้ว่ามื้อนี้ที่ปั่นขึ้นมาเทิงนี้จะพ้อเห็ดบ่นะคะพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ่งในป่ากันตรงนู้นเลยนะจ๊ะบ่ฮู้ว่าจะพ้อบ่นะคะตอนนี้ก็ชมบรรยากาศก่อนเข้าป่าเห็ดค่ะพี่น้องจ้า
แม่
นะ It's good Fahrrad gefahren นะ Ist schwer โอ้ย
Dein Bein tut weh und Fuß.
โอ้ยเจ็บขาเพิ่นว่าเจ็บขากับเจ็บอัน เจ็บขาเจ็บเท้าเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยมาพักยก10กว่าเทื่อนะคะกว่าจะขึ้นมาฮอดนะคะตอนนี้ก็เลยพาอันมักสีเศร้ามีแห้งนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะอากาศดีดีโอ้ยชื่นใจนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีหลายเนาะ คุณนะคะพี่น้องค่ะ อากาศดี อากาศดี It's schön schön Winter นะ schön Sonne scheint Sonne scheint ไปบ้านนี้เข้าป่าเก็บเห็ดพี่น้องพูนอยู่ทางหลังพุ่นนะคะรอเบิ่ง <laughs> รอเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้เห็ดอีหยังนะคะและสิให้ได้บ่เท่านั้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าป่านี้เราบ่ได้มาเป็นปีแล้วนะคะที่คลิปที่เฮ็ดเป็นปีกว่าแล้วจ้ะพี่น้องคลิปนี้เพิ่งจะเป็นคลิปแรกที่จะได้เขามาถ่ายคลิปในนี่นะคะพี่น้องจ้า รอเบิ่งว่าลวกกับลูกชายจะได้เฮ็ดบ่นะคะไปค่ะพี่น้องตามไปเก็บเห็ดนำกันเลยจ้า มาลุ้นนำกันนะคะว่ามื้อนี้จะได้เห็ดบ่นะคะไปค่ะพี่น้อง ฮัลโหลทุกคนรถอยู่ในป่าเห็ดแล้วนะคะ กับมักซี่น้อยเอ้ย และตอนนี้นะคะลูกก็ได้เจอเห็ดแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวลูกให้ดู มาดูกันเลยจ้า นี่ค่ะปลานะคะปลา นี่ค่ะทุกคน เขาคือเห็ดถั่วนะคะทุกคน นั่นเห็ดถั่วนะคะ นู่นอีกดอกหนึ่งค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอันอีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน <laughs> อุ๊ยอุ๊ยทุกคนเพิ่งผุดดินขึ้นมานู่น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 แล้วก็นู่นด้วยค่ะทุกคน เห็นไหมขาวๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราให้ดู เนี่ยค่ะทุกคน นี่เห็ดถั่วนะคะ เดี๋ยวเราใส่ถุงมือก่อน โอ้
Jetzt drück.
เห็ดถั่วค่ะทุกคน เห็นไหมโนเหียนะ
Mhm.
เห็ดถั่วค่ะ เดี๋ยวเราผ่าให้ดูนะคะ นี่เห็ดนี้อร่อยเลยค่ะทุกคน นี่นะคะเดี๋ยวเราผ่าให้ดู เห็ดถั่วนะ คะ
Nicht, dass du dir die Finger schneidest.
โอ้ <laughs> ฝรั่งหน่อยว่าจะตัดมือเจ้าของนะแม่ค่ะ นี่ค่ะ ข้างในจะเป็นจังสีนะคะพี่น้อง ได้แล้วนะคะ
Mhm.
นี่ค่ะพี่น้อง ตัดขาซ้ำหนึ่งนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจังไปทำความสะอาดอยู่บ้านอีกที่หนึ่งนะคะ นี่จ้า เฮีย
Ja.
โอ้แต่นี่สวยเลย ทุกคน เห็ดถั่วค่ะเห็ดถั่ว อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ อันนี้เพิ่นเริ่มเทาแล้วนะคะพี่น้องจ้า เริ่มเทาแล้วนะคะ เห็ดถั่วนะคะถ้าเพิ่นมีแบบนี้นะคะถ้าเพิ่นปล่อยสปอร์เลยแบบนี้บ่ต้องเอาเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นสิสะสมสารพิษนะคะ เพิ่งพุดดินขึ้นมาจ้ะ ตรงนี้จ้ะพี่น้อง จ้า ตัวดอกใหญ่ๆ น้ำกัน3ดอกค่ะพี่น้อง ตัวนี้ทากกินจ้ะ เนี่ย ของมันอยู่ข้างๆนะคะ ดอกนี้จ้ะ ตัวดอกใหญ่ๆจ้ะ นี่อีกดอกนึงครับน้อง โอ้พี่น้อง มีหลายดอกจ้านี่ โอ้ย อยู่น้ำกันนะคะน้อยๆ บ่ทันพ้นดิน
Noch mehr Please.
เนี่ยค่ะ
Ich suche auch nach Please.
เป็นน้อยๆนะจ๊ะ
Please. Please.
เถอะ
Please. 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 Please.
ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจังก้อยไปทำความสะอาดกันนะคะ
Please.
พี่น้อง นี่ดอกนึงโคตรโมดอยู่
Vier einfach.
ปานนี้ม่วนนี่บ่ทันพ้นดินค่ะพี่น้องนี่ โอ๊ย มีสองดอก โอ๊ย อุ๊ย อีกดอกนึง อุ๊ย อุ๊ย
Kann ich auch Ei?
นะ โย genau
Hier auf Boden hier?
เนี่ย
<laughs> Oh,
อ่อนๆค่ะพี่น้อง
ich die gleich. Mag. Danke.
ฟิกตาฟิกตา สี่ดอกค่ะ ดอกใหญ่นี่ได้เพราะว่ามันเฒ่าแล้ว โอ้เฒ่าแล้วจ้ะพี่น้อง
Oh, die
นิกมากันลูก ได้สี่ดอกจ้ะ
Da wieder Nacktschnecke.
เห็ดผีเบื่อค่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่งามงามจ้ะ พี่น้อง เห็ดเผิ่งดอกนี่งามงามจ้ะ เห็ดผึ้งหวานจ้า นี่นะพี่น้องค่ะ ดอกบักใหญ่ ปาดขาพี่น้อง ปาดถูกปาดถูกขา <laughs> โอ้ย ขา ขาพี่น้อง ขาใหญ่คักนะคะ เบิ่งรถสิดึงขึ้นมาเด้อ โอ้ ปิดเสื้อเพิ่นหน่อยค่ะ โอ้พี่น้อง คุณนะคะ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง เห็ดเผิ่งดอกแรกของปีค่ะเห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้อง ดอกแรกของปีเลยจ้ะ สุดยอดจ้ะ หาต่อจ้ะพี่น้องมาดิ ปาดพี่น้องเบิ่งเอาแน่ค่ะพุ่น ดอกแรกของปี 2021 นะคะพี่น้องเห็ดผึ้งแล้วก็หาหมู่บ่เจอเลยจ้ะพี่น้องเจอดอกเดียวนะคะ เดี๋ยวโหลดตัดขาก่อนจ้ะพี่น้องค่ะ ปาดดอกใหญ่นะคะ
Mehr? Ich habe
ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้องจ้ะ
kurz Kamera.
ดอกใหญ่ขนาดจ้ะพี่น้องค่ะ ลูกกระสีตัดขา ถิ่มไว้ในป่านะคะให้เชื้อเพิ่นเกิดอีกปีหน้าค่ะ
Die fallen da runter. Ich mache ein bisschen weiter hier oben.
ดอกเดียวกับแกงอิ่มพี่น้องดอกใหญ่แห้งนะคะ แล้วก็มีดอกเดียวนี่แหละจ้ะพี่น้องค่ะ เห็ดผึ้งหวานนะคะดอกแรกของปี 2011 ค่ะพี่น้อง ปีนี้เห็ดผึ้งหวานคือมาเร็วบุจ้ะ ลองมาเบิ่งซื่อๆนะคะว่ามีบ่เพราะว่าเพิ่นออกทุกปีนะคะ เรียบร้อยจ้ะพี่น้องจังไปทำความสะอาดอีกทีนึงที่บ้านนะคะ ที่ตัด
Die einfach groß und dick.
มากี่ว่าดอกใหญ่ขนาดเลยว่าซั่นว่าดอกเดียวกินอิ่มเบิดเฮือนจ้ะพี่น้องค่ะ So กิซิเฮ็ดกิซิมามา
Mhm.
กิซิมามาเอา
Ja.
So ป้าพี่น้องจ้าป่าในเฮาย่างกันต่อนะคะว่าจะได้เฮ็ดอีกบ่นะคะป่ะ แป๊บนึงจะ
Up, stop.
ม่วนบ่
Munbo.
ม่วนอยู่เนาะ
Manu.
เดินป่าหาเห็ด หาเห็ดต่อป่ะหาเห็ด
Manu.
ป่ะ ไปกันต่อจ้ะพี่น้องค่ะ มักสีพายางป่านะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อจ้ะว่า จะได้เฮ็ดหยังเพิ่มอีกบ่นะคะพี่น้องมื้อนี้ต่างผ้า มักสีมาย่างป่านะคะพี่น้องเพิ่นเล่นแต่เกมหลายเวลาอยู่บ้านนะคะก็เลยพามาย่างป่าจ้ะ ป่า โอ้ยบ่เจอเห็ดเลยเพิ่นว่านะคะไปต่อค่ะพี่น้อง
Okay, please.
เดินมาได้สักพักมักซี่เริ่มเมื่อยแล้วค่ะทุกคน เริ่มบ่นอยากกลับบ้านแล้วนะคะ คราวนี้คลิปนี้เราก็ขอปิดคลิปด้วยการชมวิวสวยๆ ธรรมชาติสวยๆนะคะ ภาพวันนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามักซี่เป็นคนถ่ายต้องขอโทษขออภัยล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วยนะคะ พบเจอกับรถได้ใหม่นะคะใน EP หน้าหรือคลิปหน้านะคะ คลิปนี้โลกก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไปล้างทำความสะอาดเห็ดที่บ้านนะคะทุกคน และเห็ดที่ได้วันนี้ก็จะเป็นเห็ดถั่วและเห็ดผึ้งดอกงามๆดอกที่ท่านผู้ชมได้เห็นในคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ชมคลิปเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่ท่านรักนะคะ ขอบคุณล่วงหน้า ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชมค่ะ พบเจอกับรถได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ บ๊ายบายค่ะ